โอ้โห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 จับ โอ้อยู่ อยู่ โอ้โห โอ้โห ไซส์ใหญ่เลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับนะเธอนะครับทริปนี้ก็มาเข้าหมายตกกุ้งครับผมนะวันนี้ เอาคันใหม่นะครับที่ DIY นะครับผมนะ ซ่อมนะครับทำเองนะ ซื้ออะไรมานะครับเอามาลองดูครับผมทั้งหมด3คันนะครับก็เป็นคันเก่าๆอ่ะนะคันตกปลาสมัย หัดตกอ่ะ <laughs> นะ ปลายมันหักหมดละนะก็เลยไปซื้อปลายตกกุ้งมานะครับผมนะก็ประมาณสัก 30-40 นี่แหละนะปลายคันก็เอามาสวมแบบเนี้ยนะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับผมว่ากุ้งจะจับไหมนะครับน้ำก็ยังไหลแรงอยู่นะ ไม่รู้ตะกั่วลูกเล็กๆแบบนี้จะเอาอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาลุ้นครับผมนะ เหยื่อวันนี้ก็นี่เลย ถามกันเข้ามานะครับ ก็เป็นหัวใจไก่นะครับผมนะหัวใจไก่นะครับ นะไส้เดือนก็อยากจะลองอยู่นะครับ ขุดไม่ได้อะนะไม่มีเลยบ้านนะเทิงนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูครับหมายเนี้ยครับผมนะเนี่ยฮะ โอเคเดี๋ยวมาติดตามชมครับ ว่าจะ มีผลงานตกกุ้งไหมนะครับหลังจากที่ห่าง ไปนานนะครับมัวไปตกปลากด <laughs> โอเคลุยกันครับ ยอด คันสวยนะเนี่ย เห็นไหม คันสวย เริ่มเลย หัวใจไก่นะครับซื้อตลาดมา ก็มันรวมกับกลืนกับตับอะนะ20 บาทนะได้ หัวใจ 5-6 ลูก ก็ได้ประมาณนี้นะเอามาหั่น ลองดู ว่าจะมีผลงานไหม ขอแค่รอดนะทริปนี้ มาดูว่าปลายคันจะ action สวยไหมตอนเวลากุ้งจับนะครับ ต้องลอง ลุ้นดูครับ ใกล้บ้างไกลบ้างแล้วกัน น้ำค่อนข้างไหลนะถ้าตีไปทางโน้นอะ ไหลแรงมากนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นครับผม โหกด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  โอ้ยอะไรวะ จับนะเนี่ย กุ้งจับ นี่ครับมีอาการครับ โอ้โหติดเลย โอ้โหมาแล้วตัวแรก นี่ ตัวแรกครับผม กดอย่างยับ <laughs> ยับเลย ตัวแรกมาแล้ว ว้า นี่ครับผม อยู่ไหมเนี่ยโอ้ยอยู่โอ้หลุดโอ้ย ว้าวน่าเสียดาย น่าจะเป็นกุ้งเล็กอ่ะ โอ้โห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 จับ โอ้ อยู่โอ้ อยู่ โอ้โห โอ้โห ไซส์ใหญ่เลยครับผมเนี่ย สุดๆ อันนี้คันนี้กดครับผม โอ้ยกดกดกดโอ้โหดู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 กดโอ้โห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 ยกแล้ว อุ้ยไม่อยู่ กดอย่างรุนแรงครับผม โอ้ยดูปลายคัน จับอยู่ด้วยเนี่ย ดูดูกดกดกด ดู ยกแล้วครับไม่ไหวแล้ว อุ้ยกุ้ง สุดแขนเลย โอ้โหยกสุดแขน นี่ น่าจะตัวเล็กอะดีดแบบนี้ อุ้ยไม่เล็กนะเนี่ยหือดีครับ สุดยอด นี่ ว้าว อึ๊บ อันนี้ นี่ครับ คันกลางครับคันกลางมีอาการครับผม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม จับอยู่ กำลังเขมือบครับ อ้าวเงียบไปเลย มีอาการอยู่นะ ปลายคันดิ้นดิ้นครับ เงียบไปละ กดอยู่กดอยู่ กดอยู่ครับ กดอยู่นะเนี่ย ใจร้อนครับผมขออนุญาตยก <laughs> เสียงดูแล้วกัน อู้อยู่โอ้โห อยู่ โอ้โห ไม่ค่อยกดอ่ะนี่เรียบร้อยดีครับ นี่ครับ ตัวที่สี่มาแล้ว สุดยอด ต้องเสี่ยงครับผม ไม่ค่อยกดอ่ะปลายคันดิ้น ติ๊บติ๊บ กระดิบกระดิบอ่ะใช่เลย นะ นี่ บุ้ง เหยื่อวันนี้หัวใจไก่ครับผมถามเมื่อเข้ามานะก็ง่ายๆในตลาด สัก 3-4 ลูกนี่ออกทริปได้เลยนะเนี่ยหัวใจไก่นะฮะ นะลงทุนไป20 บาทนะได้ทั้งกึ่นทั้งตับอ่ะนะในตลาด 20 บาทแล้วก็ได้ หัวใจไก่มา 4-5 ลูกนะ ก็ได้เลยได้เหยื่อเลยนะฮะ ครับเหยื่อตกกุ้งครับ เฮ้ยคันแรกครับคันแรก สังเกตไป เห็นไหมกดละ กดแล้วครับ กำลังจับอยู่ นี่ฮะ ลองยกดูเนาะ โอ้โห ติด โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหสู้สู้สู้ กด ดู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  แบบนี้หลุดยาก โอ้โห ใสใหญ่เลยครับผมนี่ครับผมนี่ ว้าว นี่ครับ เห็นไหม เรียบร้อย คันกลางครับผมคันกลางเอาละคันกลางครับผม กดครับผมกด โอ้โหโอ้โหโอ้โหเขมือบอยู่ ดูอาการ เอาอยู่ไหม ยกกันเถอะ อุ้ยไม่มีอะไรสักอย่าง อุ้ย โอ้กำลังจับนี่เอง นี่กำลังจับครับผมโอ้โห เละเลย ต้องรอนิดนึงอ่ะนะ รีบไม่ได้เลยฮะ คันนี้ครับผมคันนี้ครับเอาละเอาละโอ้โหโอ้โหโอ้โหโกงโกงโกง จับละ โอ้โหโอ้โหดึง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  อุ้ยติดเนย ติดเลย ติดนึบ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ แต่โอเคแน่นครับผมอุ้ยเกือบจะหลุดแล้วเนี่ย อึ๊บนี่ ครับ อันนี้ครับ น้ำหรือเปล่าวะ มันไม่เหมือนไม่ใช่กุ้งจับเลย กลัวจะเป็นน้ำครับน้ำไหลอะ ลองเสียงยกดูครับ อุ้ย กุ้งนี่ว่า อุ้ยกุ้งเล็ก ถึงว่า กินเบาจัง นี่ครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหไซส์ใหญ่เลยครับผม นี่ ว้า เรียบร้อย กดอย่างสวย ไซส์ใหญ่ๆเลยทริปนี้ ไซส์เล็กแทบจะไม่มีอ่ะนะ ครับกุ้ง แม่น้ำเมืองเทิง เอ้ย โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้นะครับก็ กุ้งไม่ค่อยจับแล้วครับผมนะ วันนี้ก็ห่างๆครับ ห่างตัวนะครับแต่ก็ หายไปเลยนะครับช่วงแรกๆก็จับดีอยู่นะ หลังจากนั้นก็หายไปเลยนะครับผมสรุปผลงานทริปนี้ครับผมนี่ฮะ กุ้ง กี่ตัวเนี่ยครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆ นี่ นะ ประมาณนี้ครับผม ก็ โอ้ กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8ตัวครับผมท่านผู้ชม กุ้ง8ตัว นะ ฮะ8ตัวครับ นี่ โอเค ครับ โอเค ครับ8ตัวเองครับผมเจอกันใหม่ทริปหน้าครับทริปนี้สวัสดีครับ ไปแล้วครับ ฝนจะตกแล้วครับ